สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับครูต่ายนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของสถาบันสอนสักคิ้วที่มีชื่อเสียงระดับต้นๆของประเทศเลยนะคะ สถาบันแห่งนี้มีชื่อว่า Brow Art Studio and Academy ค่ะ คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะที่จะไปพบกับเจ้าของร้าน ซึ่งครูต่ายก็พร้อมแล้วนะคะ เราไปพบครูต่ายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูต่าย
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะดูยุ่งมากๆเลยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวกำลังทำกับข้าวผัดกับข้าวค่ะ
ยุ่งขนาดนี้รายได้ต้องดีมากๆเลยใช่ไหมคะ
ก็ถ้าถามว่าดีไหมแต่อย่างเมื่อวานนี้บอกตรงๆ500ยังไม่ได้เลย
อืม งั้นก็แย่เลยนะสิคะ
ก็แย่นิดนึงนะคะ แต่จริงๆคืออาชีพหลักของอาจารย์เนี่ยก็คือร้านสักคิ้วนะคะอาจารย์สอนสักคิ้ว
ค่ะ อืม
จริงๆตรงนี้เป็นอาชีพหลักแล้วก็เป็นรายได้หลักเลย
ค่ะ
ที่สามารถสร้างรายได้ได้เป็นหลักแสนเลยต่อเดือน
รัฐบาลช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ไม่ต้องพูดถึงรัฐบาลเนาะ อันนี้ตอนนี้เราต้องช่วยตัวเองเนาะ แค่ให้มีชีวิตรอดตอนนี้ก็น่าจะดีที่สุดแล้วมั้ง
จากที่แบบว่าอยู่ลำดับล่างๆตอนนี้เป็นไงบ้างคะ <laughs> อยู่ลำดับบนๆติดอันดับเลย
ติดอันดับแล้วตอนนี้เราอัตราการตายอันดับ3ของโลก ถ้าเกิดว่าคุณนกสวยๆแบบนี้นะคะ อยากจะแนะนำอาชีพที่เหมาะกับคุณนกมากๆเลยก็คืออาชีพสักคิ้วค่ะ
อืม
เพราะเป็นอาชีพที่อาจารย์ต่ายนะคะ สอนสักคิ้วมากว่า5ปีแล้ว
ค่ะน่าสนใจมากเลยค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปคุยข้างในกันค่ะไป
ค่ะ
นี่ค่ะคุณนก
ค่ะ
ห้องนี้นะคะ ก็เป็นห้องที่อาจารย์ต่ายไว้สอนสักคิ้วออนไลน์นะคะ
อืมค่ะ
ก็ทั้งปฏิบัติแล้วก็ภาคทฤษฎีด้วยนะคะ ก็ตอนเย็นๆพอเก็บร้านเสร็จอะไรเสร็จ
ค่ะ
อาจารย์ก็จะมาอัดคลิปห้องนี้ตอบ inbox บ้างอะไรบ้าง
อืม ค่ะแล้วการเรียนออนไลน์เรียนยากไหมคะ
ก็จริงๆอ่ะคือระบบออนไลน์ของอาจารย์ต่ายเนี่ยอาจารย์สอนละเอียดมากนะคะ แล้วก็อาจารย์มีแบบฝึกหัดให้ทำ
ค่ะ
มีบทตามบทเรียนเลย นักเรียนต้องขยัน
ค่ะ
แล้วก็พยายามนิดนึง
ครูต่ายคะเห็นครูต่ายต้องสอนน้องทั้งเรียนหนังสือออนไลน์แล้วก็ต้องดูน้องตัวเล็กแล้วก็ไหนจะสอนสักคิ้วอีกเหนื่อยบ้างไหมคะ
ถ้าเรามองในแง่ดีใช่ไหมก็เหมือนแบบเราจ่ายค่าเทอมลูกเนี่ย แล้วเราได้เรียนไปด้วยอ่ะ
อือหือ
เพราะว่าหนังสือทุกเล่มของลูกเนี่ยภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาไทย conversation คือทุกวิชาคือแม่ต้องแบบมาอ่านแล้วก็ค่อยมาสอนลูกเพราะนั้นเหมือนแบบจ่ายค่าเทอมแล้ว
ค่ะ
take course 2คน
อืม
คุ้มมากคุ้มเวอร์
จ่ายค่าเทอม ให้ลูกด้วยแล้วเราก็ได้เรียนด้วย
ใช่คุ้มเวอร์มากเหมือนแบบเรากลับไปเรียนประถมอีกครั้งหนึ่งแบบโหสุดยอด
สุดท้ายค่ะอยากให้อาจารย์ต่ายให้แง่คิดแล้วก็กำลังใจกับคนที่ดูอยู่ณตอนนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับตอนนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยมันก็รุนแรงมากนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะต้องสู้ๆค่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป